กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ สาวไทยใจงามคนนี้ขอแจ้งให้ทราบว่าเรามาถึงวัดอรุณแล้วค่ะ
สำหรับ
การเดินทางมาวัดอรุณนะคะ เราขึ้นเรือที่ท่าเรือท่าช้างนะ 30 บาทตลอดสายท่าเรือก็จะให้
ท่า
feel เป็นนักท่องเที่ยวสุดๆเลยค่ะ เพราะชาวต่างชาติเยอะมาก แล้วก็นี่เป็นแผนที่นะคะ ว่าเราจะลงที่ไหนได้บ้างเพื่อนเราวิ่งขาสับแบบนี้ใช่แล้วค่ะเกือบตกเรือแน่แต่โทษทีนะคะขาสั้นแต่วิ่งไวขึ้นทันอยู่เจ้าเรือเขาก็จะมีทั้งหมด
เห็น เรือ
2 ชั้นด้วยกันค่ะถ้านั่งด้านบนเนี่ยก็จะเห็นวิววัดแบบนี้เลยสวย
แต่อย่า
พูดถึงสภาพผมนะคะ ลมแรงมากจากเรือปุ๊บก็เดินเข้าวัดเลยนะคะ
ลงจาก
เราเข้าทางด้านหลังวัดนะ ใส่กางเกงขาสั้นเขาก็เลยให้ใส่โจงกระเบนเอ้ยไม่ใช่เขาก็เลยให้ใส่ผ้าซิ่นก่อนพอเดินทะลุมาหน้าวัดก็มาเช่าชุดไทยเลยค่ะสานฝันให้มันสำเร็จเราตั้งใจปักหมุดมาที่ร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเขาชื่อว่าร้านมหาเสน่ห์นะ
พอ
จริงๆรอบๆเนี่ยก็คือมีร้านเยอะแยะเลยนะ เลือกร้านไหนก็ได้เชื่อแล้วค่ะร้านเนี้ยน่าจะดังจริงๆเพราะว่าคนเยอะมาก
แต่
แต่ว่าพนักงานเขาคือชำนาญการสุดๆทำแป๊บเดียวแต่ที่ไม่ได้แต่งหน้ากับเขานะคะ
เสียดาย
เพราะว่าเวลามันจะไม่ทันแล้วทุกคนเราไปถึงตอนประมาณ4 โมงแล้วอะค่าเสียหายเนี่ยชุดไทยอยู่ที่
ส่วน
200ทำผมอีก50ถูกมากเรากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจว่าเราจะจ้างช่างภาพกันค่ะ 1 ชั่วโมง
ค่ะ
1,500 บาทสำหรับ 1-2 คนนะคะ จะบอกว่ามันคุ้มมากแม่เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้มุมใช่ไหมนะถ้าถ่ายกันเองอะตายแน่นอนชุดรัดมากช่างภาพของเราเขาชื่อว่าพี่บอยนะคะ
ช่าง
จะบอกว่า entertain ดีสุดๆ และเนื่องด้วยเรามีเวลาจำกัดนะคะ การจ้างช่างภาพเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆทุกคนเราได้รูปมาหลายมุมมากเพราะว่าพี่เขาถือกล้อง 2 ตัวนะคะ พร้อมเลนส์อีกเป็น10 ถ่ายเสร็จก็คือได้รูปทันทีแถมได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ถ่าย
ประหนึ่งจ้างไกด์แถมช่างภาพหลังจากที่กระหน่ำถ่ายรูปกันแบบจนหมดพลังแล้วเนาะเติมน้ำหวานนิดนึงแล้วก็นี่เป็นภาพวัดตอนกลางคืนสวยมากว่าเราจะกลับห้องเหรอคะไม่ค่ะเราจะมากินซุกี้ตีน้อยกันต่อเพราะที่เชียงใหม่ยังไม่มีรู้ค่ะว่าทำไมคิวเขาถึงยาวจังปรากฏว่ามันอร่อยเนี่ยทุกคนแถมราคาโอเคเลยเรากินตกคนละประมาณ
หลัง คิด อยาก
300 อันนี้แบร์เฮานะคะ
ส่วน
ตั้งใจว่าถ้ามากรุงเทพจะต้องกินให้ได้เพราะว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง <laughs> ให้หน้ามันอธิบายแล้วกันกลับก็ให้เด็กของเขาเล่นสไลเดอร์นิดนึงนะคะสานฝันเรานั้นขอตัวไปพักก่อนละค่ะ
ก่อน ส่วน
bye